สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านนะคะเข้าสู่รายการ lady p i n งค่ะคุณผู้ชมคะคุณผู้ชมทราบไหมคะว่าผลิตภัณฑ์คาราพัสเนี่ยนะคะได้รับการตอบรับทั้งจากสุภาพบุรุษและสุภาพสตรีเยอะมากแล้วก็ล้นหลามจริงๆค่ะจนทําให้ยอดขายตอนนี้นะคะเรียกได,ด้ว่าเป็นอันดับหนึ่งเลยทีเดียวนะคะและจากการที่สินค้าใช้ดีแล้วมีการบอกต่อจนทําให้เกิดการซื้อซ้ําซื้อซ้ํา หลายๆคนที่ใช้ผลิตภัณฑ์คาราพัสนะคะแน่นอนค่ะก็มีหลากหลายกรณีไปหลายคนก็ใช้ผลิตภัณฑ์แล้วเกิดคําถามเอ๊ะถ้าเราเกิดแบบนี้แล้วเราทานได้ไหมเราเป็นแบบนี้แล้วเราจะทานได้ไหมซึ่งวันนี้แหละค่ะเราได้รับเกียรติจากแขกรับเชิญของเราด้วยนะคะถึงสองท่านเลยทีเดียวค่ะแต่ว่าก่อนอื่นเลยนะคะจะบอกว่ารายการของเราเนี่ยนะคะได้รับเกียรติจากท่านรองประธานบริษ,ษัทตาชันชัยค่ะที่จะมาให้ข้อมูล เกี่ยวเรื่องกับผลิตภัณฑ์คาราพัสด้วยนะคะและก็จะมาไขข้อข้องใจของสาวๆสุภาพสตรีและก็สุภาพบุรุษหลายๆคนด้วยนะคะต้อนรับนะคะคุณเจีย๊ยบพัชดาพรสีแก้วค่ะท่านรองประธานบริษัทสตาร์ซันชัยจำกัดค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะน้องป้องโอ้โห พี่เจี๊ยบขาทำไมเจอกิตีเนี่ยความสวยได้ทวีคูณตลอดเลยค่ะช่วงนี้พี่ก็ทานอยู่ประจำะค่ะแล้วก็บวกกับตัวลสมอสอ๋อต้องทานคู่กันค่ะผิวนี่จะเป่งมากตอนนี้และเดี๋ยวเราอาจจะได้เจอกันเทปหลังนี่ซึ่งจะพูดในเรื่องผลิตภัณฑ์ตัวนี้ด้วยอยากจะให้กล้องเนี่ยซูมเข้าไปค่ะคือใสมากพี่เจี๊ยบทั้งใสทั้งสวยคือแบบว่าเจอกิทีคือเหมือนย้อนวอัยอ่ะย้อนไวัยไปได้เรื่อยเลยนะคะแล้วเป็น ยังไงบ้างคะสำหรับผลการตอบรับตั้งแต่ช่วงเปิดตัวผลิตภัณฑ์เลยตั้งแต่ช่วงเดือนมีนาคมใช่ค่ะเป็นยังไงบ้างคะกระแสตอนนี้เราเราเริ่มจําหน่ายทําตลาดเมื่อเดือนมีนาคมคจนถึงนปัจจุบันนี้ก็ประมาณ8เดือนแล้วป้องเป็นยังไงบ้างคะโหยอดถล่มทลายเยอะมาก<ฮ>ทาั้งๆที่ในในในท้องตลาดเนี่ยจะมีสินค้าเรียนแบบก็เยอะ<ฮ>แล้วก็ คิดว่าตัวนี้ยอดอันดับหนึ่งอันดับหนึ่งแน่นอนใช่ตัวสินค้าผู้หญิงแต่มันก็มีปัญหาเยอะนะป้องโทรเข้ามาที่บริษัทหรือว่าโทรเข้ามามือถือพี่เนี่ยพี่ก็อยากจะถามคะ่ะผู้เชี่ยวชาญด้านผลิตภัณฑ์นี่แหละว่าอย่างเหมือน สตรีที่หลังคลอดบุตรเนี่ยสามารถทานคาร์พัดได้หรือเปล่าโอ้โหคำถามนี่เยอะเลยนะเยอะนะเยอะมากมีหลายคําถามมากดังนั้นนะคะเทปนี้ก็เป็นเทปพิเศษนะคะเราก็ได้เรียนเชิญนะคะที่ปรึกษาผลิตภัณฑ์ด้วยนะคะขอต้อนรับค่ะคุณปิวปปียากรสุทธิป,ประภาค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะคุณปิวเนี่ยโห,โหคือ คนนถามคำถ,ถามเข้ามาเยอะมากแล้วก็จากเทปที่เราได้อัดรายการของเทพพปคุณปิ๋วไปโอ้กระแสดีมากๆเลยวันนี้ก็เลยต้องเรียนเชิญอีกสักหนึ่งครั้งเพราะคําถามเนี่ยก็ยังมีมาเรื่อยๆนะคะใช่ใช่มีมาเรื่อยะะๆอย่างเหมือนโ<ๆ>ทรเข้ามาหาพี่เนี่ยเยอะก,ก็คือว่าสตรีที่หลังคลอดบุตร สามารถทานคาราพัทได้หรือเปล่าอืมใชอ่อค่ะก็กระแสตอบรับเยอะนาอแล้วก็คนใช้หรือผู้บริโภคก็เยอะขึ้นเรื่อยๆะนะคะ,คะก็รู้สึกว่าปัญหาก็เยอะขึ้นนะคะบางคนอาจจะยังติลอ,อยดูว่าจะตัดสินใจซื้อคาราพัทกินดีไหมหรือบางคนจะกินได้หรือเปล่าก็เกิดคําถามเหมือนอย่างที่พี่เจี๊ยบบอกนะคะ,คะว่าเอ๊ะถ้าเกิดว่าเป็นคนหลังข้อบุตรเนี่ยจะสามารถทานคาราพัทได้ไหมนะคะ,ะการทานคาราพัทเนี่ยนะคะในเรื่องของการข้อบุตรนะคะการข้อบุตรจะมีอยู สอแบบนะคะเป็นการคลอดเองทางช่องคลอดหรือว่าจะเป็นในเรื่องของการผ่าตัดคลอดนะคะก็จะมีแบ่งออกเป็น2อ,อย่างนะคะแต่การรับประทานผลิตภัณฑ์คาราพารนั้นนะคะเราก็จะมีข้อนแนะนําอยู่เหมือนกันนะคะว่าแนะนําให้คนที่หลังคลอดหรือสตรีหลังคลอดนะคะไปตรวจหลังคลอดก่อน<ม>นะคะ<ม>เนื่องจากสาเหตุตอนแรกเราต้องการให้หลังคลอดเนี่ยร่างกายหรือฮอร์โมนที่ในร่างกายเราได้ทําหน้าที่ก่อนอย่างเช่นให้ออกซิโตซินนะคะทำหน้าที่ในการบีบตัว เพื่อให้มดลูกเข้าอู่ด้วยตัวของเขาเองก่อนแล้วเราค่อยเสิร์ฟในเรื่องของผลิตภัณฑ์คาราพัทเข้าไปเพื่อเป็นตัวช่วยดังนั้นถ้าถามว่าหลังคลอดทานได้ไหมทานได้แน่นอนค่ะแต่ขอช่วงเวลาเป็นภายหลังการคลอดไปแล้ว6สัปดาห์ค่ะสรุปก็คือว่าทานคาราพัสได้หลังคลอดประมาณเดือนครึ่ง<ช> <6 S 2> หกสัปดาห์เดือนครึ่ง,งหลังจากคลอดเสร็จปั๊บจะผ่าคลอดหรือจะคลอดด้วยธรรมชาติขอ6สัปดาห์แล้วก็ต่อด้วยคาราพั ทีนี้เนี่ยมีคําถามจากคุณผู้ชมทางบ้านค่ะมาสักคู่นี่คือคลอดบุตรแล้วค,คราวนี้เนี่ยมีปัญหาคือว่าแท้งบุตรไป1สัปดาห์จะแท้งด้วยวิธีการอะไรก็ตามแหละแต่ว่ามีปัญหาแท้งบุตรนี่แหละค่ะ หลังจากนั้นหนึ่งสัปดาห์แล้วเนี่ยสามารถทานคารพัสได้ไหมหรือว่าถ้าทานไปแล้วเนี่ยจะไปช่วยอะไรยังไงได้บ้างคะค่ะเอาง่ายๆเลยนะคะสําหรับการแทงบุตรนะคะการแท้งบุตรอาจจะมีหลายหลายแบบเหมือนอย่างที่คุณปองบอกนะคะ,คะอาจจะแท้งด้วยวิธีธรรมชาติหรือเกิดจากในเรื่องของการแท้งเนื่องจากว่าเป็นในเรื่องของการแทงที่ทําผิดกฎหมายหรือว่า criminal abort นะคะก็ถือว่าเป็นการแทงเหมือนกันหรือไม่แตกต่างจากการคลอดบุตรนะคะเพราะว่ามีตัวอ่อนมีรกเหมือนกัน ะะดังนั้นหลังจากการแท้งบุตรไปแล้วนะคะสามารถทานคาราพัดได้เนื่องจากว่าไปกระชับในเรื่องของทําให้หมดลูกเนี่ยเข้าอู่นะคะหรือไปเพิ่มในเรื่องของการทํางานของการบีบตัวของมดลูกนะคะแล้วก็ทําให้หนึ่งคือสภาพของมดลูกเนี่ยนะคะที่เกิดจากเป็นแผลจากการหลุดลอกของรกน,นะคะมีการอาประสารหรือว่าการหายของแผลที่ดีขึ้นดังนั้นการแท้งก็เหมือนการขอที่6สัปดาห์หลังการแท้งบุตรค่ะ๋อเท่ากัน เหมือนกันกับตอนที่ขึ้นเหมือนกันเดือนชายค่ะแล้วก็อย่างลักษณะของพี่ก็จะมีคําถามอย่างเหมือนสตรีที่ให้นมให้นมบุตรสามารถทานคาราพัดได้ไหมแล้วก็มีผลดีผลเสียต่อบุตรยังไงค่ะ ในเรื่องของสตรีที่ให้นมบุตรนะคะตอนนี้เราก็จะนึกถึงสองคนละนะคะไม่ใช่คนเดียวแล้วนะมมีทั้งแม่ประโยชน์ที่แม่ได้รับประโยชน์ที่ทารกได้รับแล้วผลกระทบของมารดาแล้วผลกระทบในเรื่องของทารกด้วยนะคะว่ามันเกิดจากอะไรมันมาจากไหนนะคะสำหรับผลิตภัณฑ์คาราพัธนะคะถ้าเกิดมารดาหลังคลอดไปแล้วนะคะถ้าเราให้นมบุตรนะคะถ้าเราให้นมบุตรอยู่นะคะ,ะ,คะก็จะมีผลในเรื่องของคาราพัธอาจจะไปยับยั้งการหลั่งของน้ํานมหรือทําให้น้ํานมเนี่ยมีปริมาณที่ลดน้อยลงไปนะคะ ถ้าเกิดว่ามารดาคนนั้นนะคะไม่สตรีกหรือว่าไม่ค่อยซีเรียสในเรื่องของการให้นมมากนะคะก็สามารถทานคาราพัทได้เลยเพราะเป็นการดูแลรูปร่างนะคะเพราะว่าสตรีหลังคลอดเนี่ยนะคะการเฟิร์มหรือการที่จะเข้าอู่หรือว่าแม้กระทั่งร่างกายจะมาฟิตมาเฟิร์มได้นะคะต้องภายใน6เดือนถ้ารีบเมื่อไหร่หรือว่ารีบหรือเร็วเมื่อไหร่นะคะหรือเร็วเท่าไหร่ก็จะทําให้หุ่นกลับมาเฟิร์มได้ดีขึ้นแต่ถ้าเกิดในกรณีที่จะถามว่าคาราพัทเนี่ยมันสามารถซึมไปทางน้ํานมไหมหรือลูกที่ดูดนมแม่เนี่ยจะได้ร ที่อยู่ในคาราพาสไหมบอกตรงๆเลยนะคะบอกนะคะว่าผลิตภัณฑ์คาราพาสนะคะของเราไม่มีในเรื่องของสารเคมีแต่เป็นสารสกัดจากธรรมชาตินะคะ<ม>ดังนั้นถ้าทารกรับประทานเข้าไปก็เหมือนได้กินโปรตีนจากถั่วเหลืองนะคะ<ม>แต่ว่าแค่มันดาได้ผลกระทบก็คืออาจจะน้ํานมจากแม่หลังน้อยลงนะคะ<ม>ดังนั้นสตรีที่ให้นมบุตรสามารถทานได้แต่ถ้าเกิดว่าให้เป็นไปได้ก็หลังสี่เดือนนะคะ<ม>สรุปก็คือว่าทานได้ทานได้แล้วก็ ต้องหลังสเดือนไปแล้วหลังสี่เดือนไปแล้วหรือถ้าบางคนลาขอดเดือนครึ่งถึง2เดือนอะไรเงี้ยนะคะแค่มีโอกาสได้ให้นมลูกแค่2เดือนก็เริ่มสตาร์ทที่2เดือนได้เหมือนกันค่ะแต่มีมีมีแม่บางบางท่านค่ะที่เลี้ยงด้วยนมตัวเองแล้วก็นมชงนมนมนมป่อง อันนี้ก็ยิ่งดีใช่ไหมใช่ค่ะก็ยิ่งดีว่าบางคนอาจจะไม่ได้แบบเน้นมากในเรื่องของนมแม่นะคะแต่พูดง่ายๆก็คือนมแม่เนี่ยสำคัญที่สุดนะคะ<ม>ก็คือใน3เดือนแรกหรือ6เดือนแรกเนี่ยให้เป็นนมแม่ดีที่สุดแต่หลัง4เดือนไปแล้วเขาจะมีอาหารเสริมเนาะด<ม>ังนั้นแม่ก็สามารถที่จะดูแลตัวเองได้แล้วแหละถึงตอนนั้นคือ4เดือนนี่คือสามารถได้แน่นอนเลยละค่ะสี่เดือน<ม>นะคะตอนนี้มีคําถามจากคุณผู้ชมทางบ้านถามอีกแล้วคะ่ะบอกว่ามีปัญหาเลือดออกทางตรงบริเวณช่องคลอด แล้วก็หลังจากไปพบแพทย์มาเนี่ยแพทย์บอกว่าเป็นภาวะมดลูกหนาตัวผิดปกตินะคะภาวะมดลูกหนาตัวผิดปกติอันนี้เนี่ยเคสนี้สามารถที่จะรับประทานคารพัสได้หรือเปล่าคะ ก่อนอื่นก็ต้องขอบอกก่อนนะคะว่าสาเหตุของการที่มีมดลูกเนี่ยหนาตัวผิดปกตินะคะมันมีสาเหตุมาจากหลายๆอย่างเลยหนึ่งอาจจะเป็นต้องถามประวัติกับไปก่อนว่าผู้ชายหรือว่าผู้ใช้สินค้าเราเนี่ยนะคะหรือคนที่อยากทานสินค้าเนี่ยมีในเรื่องของรับประทาน ผลิตภัณฑ์หรืออาหารเสริมอื่นๆที่มีตัวเอสโตรเจนเยอะๆไหมนะคะ mm hmm. เพราะว่าการที่มีเลือดออกทางช่องคลอดนะคะหรือทางในเรื่องของอการแพทย์เขาเรียกว่า DUB นะคะ mm hmm. เป็นการที่มีเลือดออกทางโพรงมดลูกที่ผิดปกตินะคะ mm hmm. ก็จะส่งผลในเรื่องของว่าไอตัวของในเรื่องของโพรงมดลูกเนี่ยหนาตัวผิดปกติในเมื่อมดลูกหนาตัวมากๆเข้านะคะร่างกายก็จะส่งสัญ,ญญาณให้มีการหลุดลอกไปเป็นเยื่อ เป็นเลือดประจาเดือนหรือเลือดที่ออกผิดปกตินะคะ mm hmm. ยิ่งได้รับตัวกระตุ้นมากเท่าไหร่ยิ่งทําให้หนาตัวมากขึ้นเท่านั้นนะคะ mm hmm. แล้วก็ mm hmm. ถ้าเกิดว่าเราต้องรู้แล้วล่ะว่าตัวของเลือดออกที่ผิดปกติน่ยเกิดจากการเสียสมดุลของฮอร์โมนไหมถ้าเสียสมดุลของฮอร์โมนเอสโตรเจนกับโปรเจสเทโตอโรนเนี่ยซึ่งไปทําให้อ่าตัวของมะลูกเนี่ยมีการหนาตัวมากขึ้นเนี่ยนะคะเราก็จะทานคาราพัทได้เหมือนกันแต่ต้องอยู่ภายใต้าการดูแลของผู้เชี่ยวชาญน,นะคะ mm hmm. ก็คือสูตินารีแพทย์ mm hmm. เพื่อจะได้รู้ว่าฮอร์โมนที่ทําให้หนาตัวขึ้น เนื่องจากเอสโตรเจนเยอะเกินไปไหมหรือโปรเจสเจตอโรนที่มันเยอะเกินไปหรือมันไม่บาลานซ์กันตรงไหนนะคะแต่สําหรับผลิตภัณฑ์คาราทพัดของเรานะคะได้รับการการกันตีอยู่แล้วเนาะพี่เจียวว่าไม่มีในเรื่องของใส่เอสโตรเจนที่มันเยอะจนเกินไปแล้วทําให้เกิดแบบมีการหนาตัวของลูกที่ผิดปกติอยู่แล้วใช่ไหมคะใช่คะมันมีวิธีในเรื่องของการตรวจสอบยังไงบ้างก็คือว่าเวลา,าพี่สั่งซื้อผลิตภัณฑ์จากโรง,งงานก็คือโควิกทุกหนึ่งล้านกล่องเนี่ย ทางโควิดเขาจะมีผลแล็แบแล็บกลางไม้พี่ตรวจสอบทุกครั้งฉะนั้นเนี่ยพี่การันตีได้เลยว่าสินค้าตัวคาราพัทเนี่ยมันจะไม่มีใส่พวกเอสโตรเจนมากมหรือน้อยค่ะทุกครั้งที่ที่พี่ได้รับหนึ่งล้านกล่องทุกครั้งค่ะในแต่ละเดือนเนี่ยค่ะผลแล็บทุกครั้งพี่ต้องเอามาตรวจแล้วก็ชนกันก็คือเท่ากันเหมือนเดิมทุกๆครั้งหมายความว่าก่อนจะออกสู่ตลาดเนี่ย ต้องผ่านการตรวจสอบจากพี่ก่อนค่ะซึ่งซึ่งซึ่งโรงงานโควิดเนี่ยได้มาตรฐานอยู่แล้วแล้วเรามั่นใจเราก้าพูดได้เต็มปากว่าเป็นโรงงานที่ผลิตตัวคาราพัทนี่มาตรฐานจริงๆนี่ละคะการันตีความมั่นใจแบบนี้นะคะราคาและสําหรับหลายคนนะคะมีคําถามเข้ามาเยอะมากไม่ว่าจะเป็นเรื่องการดับกลิ่นเรื่องกระชับภายในช่องคลอดโอ้โหเอาเป็นว่าเดี๋ยวช่วงนี้นะคะเราพักกันสักครู่ก่อนและเดี๋ยวช่วงหน้าเราจะมาตอบคาถามกันต่อค่ะ แต่อยากรู้ว่าสาเหตุของการเกิดกลิ่นนะเกิดจากอะไรนะคะสาเหตุของการเกิดกลิ่นจากข้างในนะคะเกิดมาจากได้หลายสาเหตุ 1. สาเหตุแรกเกิดจากการเสียสมดุลหรือว่าดุลยภาพในช่องคลอด ฉันฟังหน่อยสิฉันไม่อยากจ,จะพูดเธอสามีฉันเนีน่ยนะจ๊ะเขาเป็นคนอ,อน่อนอ้อนชอบเอาใจฉันเป็นที่สุดเลยล่ะนะเห <c oughs> มือนสามีฉันเลยอ่ะชอบแบบทำสไปชันฉับพีเลยอ่ะแล้วสามีเธอจ๊ะเป็นยังไงบ้างฟัง <c oughs> ให้ฟังหน่อยสิ <c oughs> นั่นไงอือหอก็น้องเขาดูแลตัวเองดีก็คงไม่ต้องมีคำบรรยายผลิตภัณฑ์เสริมอาหารคาราพัทอ่ะลองเลยละกันเข้าสู่คำถามตัดสินของ l i ฟ e พลัส g ก m ต้องเติมคำในช่องว่างให้สมบูรณ์คำถามมีอยู่ว่าเกิดเป็นคนต้องอย่าหยุดอะไรครับกินค่ะติดครับทำงานค่ะติดครับ สามีค่ะหยดครับอย่าหยุดดูแลตัวเองค่ะสุดยอดเลยครับคุณผู้ชะของเราในเกมนี้ยินดีด้วยนะครับขอขอบคุณผลิตภัณฑ์เสริมอาหารคาร่าพลัสสนับสนุนให้ทุกคนใส่ใจดูแลตัวเอง ก็สู่ช่วงสุดท้ายนะคะของรายการเรดี้ปิงค่ะอย่างที่บอกไว้ช่วงต้นนะคะว่าใครก็ตามที่มีปัญหาเรื่องของสุขภาพนะคะวันนี้เราจะมาตอบปัญหาตอบโจทย์ได้อย่างเต็มที่เลยค่ะพี่เจี๊ยบขาค่ะค่ะแล้วอย่างที่บอกนะคะว่าหลายคนมีปัญหาทั้งเรื่องของภายในเรื่องลิ่นเรื่องไมเกระชับมีคำถามถามมาหาพี่เจี๊ยบเยอะไหมคะเยอะเยอะมากโดยเฉพาะไม่ว่าจะเป็นผู้ผู้หญิงที่มีครอบครัวแล้วหรือ ผู้หญิงที่ยังเป็นโสดอยู่ค่ะอย่างปัญหาที่เกี่ยวกับกลิ่นในช่องคลอดอ,อย่างนี้ค่ะคมันมันมันเกิดจากอะไรไ้บ้างแล้วคาราพัดเราเนี่ยสามารถไปช่วย ไอ้เรื่องกลิ่นตรงนี้ได้ไหมนี่สําคัญมากๆเลยนะเรื่องเนี้ค่ะเอาเป็นว่านะคะเป็นปัญหาที่ผู้หญิงหลายๆคนเลยค่ะที่อาจจะฟังในเรื่องของติดตามรับชมในเรื่องของรายการเราอยู่นะคะเป็นปัญหาที่กลิ่นเนี่ยอยากจะแก้ไขเหลือเกินนะคะถึงแม้ว่ากลิ่นบางครั้งถ้าเป็นกลิ่นปากแปลงฟันก็ยังหายใช่ไหมคะแต่ว่ากลิ่นภายในนี่เอ๊มันเกิดแต่นี่มันอยู่ข้างในไงแล้วก็หลายคนเกิดความสงสัยเอ๊ะว่าปกติคนเราต้องมีกลิ่นไหมถามเพื่อนจะไปถามเพื่อนก็อายใช่ไหมคะพี่เจว่าคุณมีกลิ่นไหมฉันมีกลิ่นไหมแต่ได้กลิ ของตัวเองได้กลิ่นแน่นอนนะคะแต่อยากรู้ว่าสาเหตุของการเกิดกลิ่นนะเกิดจากอะไรนะคะ<ม>สาเหตุของการเกิด กลิ่นจากข้างในเนี่ยนะคะเกิดมาจากได้หลายสาเหตุ1สาเหตุแรกเกิดจากการเสียสมดุลหรือว่าดุลยภาพในช่องคลอดคือเสียในเรื่องของโดยปกติเนี่ยในช่องคลอดของคนเรานะคะจะมีในเรื่องของแบคทีเรียอยู่ทั้งหมด13ตัวนะคะสิตัวนี้นะคะพอนี่ปุ๊บนะคะเมื่อถ้าเกิดในในลักษณะของมูดเอสโตรเจนกับโปรเจสเตอโรเนี่ยทำงานเหมาะสมกันเขาจะหลั่งเลคติกแอซิดออกมาเมื่อมีเชื้อราเข้าไปแบคทีเรียเข้าไปเขาก็จะจกําจัดออกมาดังนั้นคนที่มีสุขภาพหรือว่าเฮลตี้จริงๆที่มีเอสโตรเจน เหมาะสมกับโปรเจสเตอโรนเขาจะไม่มีกลิ่นนะคะแต่ถ้าใครก็ตามนะคะที่มีปัญหาพวกเสียดุลยภาพไปรับเชื้อราเข้ามาฉันก็มีกลิ่นละเพราะเชื้อราเข้าไปปุ๊บก,ก็จะเกิดกลไกการอักเสบรับเชื้อแบคทีเรียเข้าไปก็จะเกิดในเรื่องของกลไกการอักเสบเหมือนกันดังนั้นคนที่มีกลิ่นก็เกิดในเรื่องกากหนึ่งเสียสมดุลในเรื่องของฮอร์โมนโปรเจสเตอโรนกับเอสโตรเจนอันที่2เกิดจากการติดเชื้อแต่สาเหตุของการติดเชื้อก็มาจากตัวเสียสมดุลเอสโตรเจนกับโปรเจสเตอโรนนะคะดังนั้นถ้าเกิดว่าจะเล ในเรื่องของการรับประทานคาราพัทเข้าไปแล้วนะคะว่าคาราพัทมันจะไปช่วยอะไรบ้างคาราพัทเป็นส่วนประกอบที่มีไฟโตเอสโตรเจนหรือเอสโตรเจนนะคะจะไปแปลงไกลโคเจนโดยปกติช่องคลอดเราจะเป็นเหมือนแป้งเปียกนะคะเขาเรียกว่าไกลโคเจนตัวของเอสโตรเจนเนี่ยค่ะจะไปแปลงไกลโคเจนในช่องคลอดให้มาเป็นแรคติกแอซิดเมื่อคุณมีเชื้อราอาจจะมาจากร่มผ้าจากกางเกงในหรือคนที่มีเพศสัมพันธ์อาจจะเอาเชื้อที่โครโมเนสมาละหรือว่าเชื้อการมาโรคอะไรก็ตามที่เข้ามาทําให้ผู้หญิงมีกลิ่นใช่ค่ะ แต่ว่าตัวนี้นะคะจะไปแปลงไก่ขวเจนให้เป็นแลคติกแอซิดเพื่อป้องกันดังนั้นจะสังเกตว่าคนที่รับประทานผลิตภัณฑ์คาราพล u สเข้าไปแล้วนะคะจำนวนหรือว่ารสกลากลินเนี่ยจะค่อยๆบรรเทาไปเพราะว่ามันไปเพ,เปเพิ่มสมดุลหรือว่าดุลยภาพในช่องคอให้มีการทํางานของแบคทีเรียนะคะเพื่อ,อต้านพวกเชื้อราและต้านการอักเสบนั่นเองค่ะสรุปคือทานคาราพัสแล้วดับกลิ่นพี่ไทยบอกกินบรลลามหอมชื่นใจที่สำคัญแล้วก็คือ สามีภรรยาเนี่ยเวลาร่วมหลับนอนสมมติว่าผู้หญิงเนะาะร่วมหลับนอนกับสามีาแล้วมีกลิ่นอย่างเงี้ยมันเป็นอะไรที่เป็นเรื่องทรมานสำหรับผู้หญิงมากๆแล้วสามีก็เริ่ม ไปมีอะไรนอกบ้านแล้วไ่มีบ้านเล็กบ้านน้อยผู้หญิงเราก็ไม่มั่นใจปัญหาเห็นปัญหาอย่างนี้เป็นปัญหาใหญ่นะคะปัญหาระดับครอบครัวสามีสะกิดหน่อยก็หันหลังล้เพราะว่าเราไม่มั่นใจแต่คาราพัฒเราตอบโจทย์ได้ตรงนี้เขาบอกว่าผิวสวยหน้าใสภายในกระชับแล้วก็ดับกลิ่นนี่สำคัญมากๆหลายคนชอบเลยคราวนี้ค่ะมีคุณผู้ชมทางบ้านถามมาค่ะเขาบอกว่าอายุ52ปีแล้วนะคะ แต่ว่ามีปัญหาเรื่องตกค้าวมีปัญหาเรื่องขันคันในช่องคลอดนะคะแล้วก็เวลามีเพศสัมพันธ์เนี่ยโอ้โหเจ็บมากนะคะทีนี้เนี่ยอยากทราบว่าไอ้ปัญหาต่างๆเ่าเนี้มันเป็นเพราะอะไรแล้วถ้าทานคารพัทเข้าไปเนี่ยทานได้ไหมแล้วคารพัทช,ช่วยอะไรบ้างคะ จากอาการของของที่เคสนี้นะคะ52ปีนะคะเอาง่ายๆว่าเป็นสตรีในวัยทองนะคะวัยทองเป็นวัยที่รังไข่หยุดการทํางานนะคะพอรังไข่หยุดการทํางานเข้าไปนะคะดุลยภาพในช่องคลอดก็เสียไปเสียสมดุลนะคะเกิดการติดเชื้ออยู่บ่อยๆคือเชื้อราเขาก็เลยมีอาการคันช่องคลอดมีตกขาวอยู่บ่อยๆเข้าไปพบแพทย์หรือรักษานะคะด้วยอาการพวกนี้บ่อยครั้งแต่ก็ไม่หายสักทีเพราะว่าเขาไม่ได้ไปแก้ตรงจุดนะคะไม่ได้ไปปรับสมดุลตรงนั้นแล้วสาเหตุที่มีเพศ แล้วเจ็บเพราะว่าน้ําหล่อลื่นมันน้อยตามอายุนะคะเมื่ออายุน้อยลงเท่าไหร่นะอายุมากขึ้นนะคะแล้วก็ในส่วนน้ําหล่อลื่นก็จะน้อยลงนะคะพอมีเพศสัมพันธ์เข้าไปก็จะเจ็บนะคะ mm hmm. ก็จะเป็นสาเหตุมาจากตัวนี้แล้วรับประทานคาราพัทคือตัวไปปรับในเรื่องของสมดุลของเอสโตรเจนค่ะให้เอสโตรเจนถ้าอายุมากขึ้นเอสโตรเจนลดลงแต่ถ้าเรารับประทานคาราพัทเข้าไปเอสโตรเจนก็จะไม่ลดลงเป็นการเพิ่มปริมาณขึ้นเรื่อยๆดังนั้นปัญหาที่คุณบอกว่าไวทองฉันต้องเจอร้อนบูบ mm hmm. บา้าเจอในเรื่องของการติดเชื้อในช่องคลอดเจอในส่วนของ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของมีเพศสัมพันธ์แล้วเจ็บน้ําหล่อรื่นน้อยนะคะอารมณ์ทางเพศลดลงตรงนี้จะหมดไปถ้าคุณเลือกในเรื่องของการรับประทานไปปรับสมดุลซึ่งฮอร์โมนเอสโตรเจนนั่นเองค่ะ สรุปว่าอายุ52นะคะทางคาราพัทเข้าไปค่ะคุณจะไม่เจ็บนะคะมีเพศสัมพันธ์หรือกระทั่งช่องคลอดของคุณนี่นะคะมันจะมีเขาเรียกว่าน้ําหล่อลื่นนะคะแล้วก็ปัญหาต่างๆเกี่ยวกับวัยทองจะหมดไปมีมีลูกค้านะป้องค่ะโทรเข้ามาเบอร์มือถือพี่นี่แหละ,ะอายุ53โ,<อ>โทรมาเล่าให้ฟังว่า เมื่อก่อนเนี่ยไม่สามารถร่วมนอนกับสามีได้ร่วมหลับนอนได้ค่ะแต่พอสั่งซื้อสี่แถมหนึ่งไปคาราพาร์ตโปรโมชั่นไปทานหมดห้ากล่องค่ะปไโทรมาสั่งซื้อเพิ่มอีกคุณเจี๊ยบคุณรู้ไหมพี่อายุห้าสิบสามพี่สามารถร่วมกับแฟนได้ทุกวันโอ้พี่บอกโอ้สุดยอดมาก5้าสิบสามแล้วไมาสสามแล้ทุกวันเลยใช่โอ้โหของก็ดีจริงนะจนแฟนเนี่ยบอกว่า คุณต้องทานตลอดนะอย่าหยุดอันนี้คุณสามีบอกแทนเลยใช่ไหมว่าอย่าหยุดใช่ไหมคะใช่ใแล้วทีนี้ก็จะมีคําถามอีกในเรื่องของคนที่เป็นโรคประจําตัวอย่างเช่นโรคหัวใจเบาหวานความดันสามารถทานคู่กับคาราพัดได้ไหมทานได้ไหมอย่างเงี้ยช่วยได้หรือเปล่าค่ะ ก็สำหรับนะคะคนที่มีส่วนมากจะเป็นในเรื่องของการไม่สบายใจเนาะว่าเรามีโรคประจําตัวจะทานได้ไหมแต่ปัญหาที่หนักที่สุดคือช่วงล่างมันไม่ดีจะทํายังไงดีล่ะคะอะไรเงี้ยนะคะค่อนข้างที่จะเยอะนะคะโรคในเรื่องของเบาหวานในเรื่องของความดันหรือไทรอยนะคะมันก็จะมีในเรื่องของการดูว่าอาจใช้ในเรื่องของร่วมกับการรักษาของแพทย์ไหมมียาแผนปัจจุบันคู่ไหมนะคะในเรื่องของคาราพัทตัวนี้บอกเลยว่ารับประทานได้นะคะเพราะว่าในเรื่องของโปรตีนสกัดจากถั่วเหลืองก็เป็นการไปทํางานในเรื่องของการทํางานของกล้ามเนื้อ หัวใจนะคะแล้วก็เป <Bond> ็นในเรื่องของการไปซ่อมแซมส่วนที่สึกหรอเพราะเป็นโปรตีนจากถั่วเหลืองนะคะแล้วยังมีในเรื่องของวิตามินอีหรือว่าพวกเรซิสตินที่ไปช่วยในเรื่องของการทํางานหรือการยืดหยุ่นของเส้นเลือดนะคะแล้วในเรื่องของสารสกัดจากชาเขียวนะคะสารสกัดจากชาเขียวเป็นเมโตลิซึมก็จริงนะคะเพราะว่าไทรอยเนี่ยคือคนที่มีปัญหาในเรื่องการเผาผลาญหรือการหลั่งไทรอยที่ผิดปกติโดยเฉพาะคนที่เป็นไฮโปไทรอยเนี่ยจะสังเกตจะเป็นคนเฉื่อยน้ำหนัก ตัวเยอะท้องผูกแต่ถ้ารับประทานตัวนี้เข้าไปนะคะมันจะมีในเรื่องของการไปเพิ่มการเาผาผลาญให้เขาแอคทีฟมากขึ้นในเรื่องของการบีบตัวของลำไส้ปัญหาพวกนี้ก็จะหมดไปนะคะดังนั้นคาราพาสสามารถใช้คู่กับคนไข้หรือคนป่วยที่เป็นในเรื่องของไทรอยด์เบาหวานความดันรับประทานได้คะ่ะทานได้หมดเลยนะคะใครที่เป็นโรคประจําตัวคราวนี้ค่ะมีคําถามเข้ามาค่ะบอกว่าขณะที่เป็นรอบเดือนเนี้ยทานคาราพัสได้หรือเปล่า คือบางคนเนี่ยจะทานเฉพาะตอนที่มีรอบเดือนเราคิดว่าทานแล้วจะหายปวดท้องหรือบางคนก็ถ้ารอบเดือนมาจะไม่ทานจะทานตอนที่ยังไม่มีรอบเดือนอสรุปแล้วเนี่ยกลัวว่าเมนมันจะออกมาเยอะอ๋อัวตรงนี้สรุปแล้วเนี่ยทานคาราพัดระหว่างมีรอบเดือนหรือว่าไม่มีรอบเดือนยังไงคะ สําหรับผลิตภัณฑ์คาราพัทนะคะบางคนบอกว่าฉันรับประทานเพราะว่ามีปัญหาในเรื่องของปวดประจําเดือนอะนะคะต้องทานคาราพัทเฉพาะวันมีประจําเดือนเพื่อไปลดปวดนะคะจริงๆแล้วอาการปวดที่เขาเป็นอยู่นะคะเกิดจากการหลัง่งโพลิสตาแกนดินที่ผิดปกติซึ่งเกิดจากต่อมใต้สมองคือการไม่บาลานซ์ของฮอร์โมนนะคะก็ดังนั้นรับประทานคาราพัทต้องรับประทานอย่างต่อเนื่องนะคะอย่าเข้าใจผิดว่าคาราพัทเป็นยาแก้ปวดนะคะดังนั้นตอนเป็นประจําเดือนก็ทานคาราพัทหยุดประจําเดือนก็ทานแต่ทานต่อเนื่องกันสําหรับปัญหาปวดประจําเดือน แต่ปัญหาบางคนที่คิดว่ารับประทานคาราพัทไปแล้วกลัวในเรื่องของว่าจะทําให้เลือดออกมากขึ้น<ม>ตัวนี้ไม่ได้มีส่วนนะคะเพราะมันต้องมีการสะสมของฮอร์โมนเอสโตรเจนเพราะอย่างที่พี่เจี๊ยบบอกว่าของเราไม่ได้ใส่ฮอร์โมนที่เยอะจนเกินไปที่จะเป็นในเรื่องของมีส่งผลไปหยุดหรือยับยั้งได้ทันทีนะคะคต้องใช้เวลาต่อเนื่องกันดังนั้นคนที่ทานคาราพัทก็ต้องทานต่อเนื่องและไม่จําเป็นต้องหยุดขณะมีประจำเดือนค่ะขอคำถามหนึ่งค่ะคำถามสุดท้าย คือเขาถามมานะคะว่าเขาเนี่ยทานยาคุมอยู่แล้วยาคุมกําเนิดปกติเนี่ยแะคะเสร็จปุ๊บเขาเนี่ยจะทานคาราพัทได้ไหมคือถ้าทานเข้าไปเนี่ยประสิทธิภาพของยาคุมจะลดลงหรือเปล่าคือเอาง่ายๆกลัวว่าการคุมกําเนิดอ่ะจะไม่เป็นผลน่ะ ค่ะสำหรับเคสนี้ใช่ไหมคะก็คือง่ายๆว่าเขามีความกังวลในเรื่องของจะเป็นลดประสิทธิภาพของการคุมกําเนิดนะคะมันออกฤทธิ์คนละที่กันนะคะดังนั้นการรับประทานยาคุมกําเนิดที่จะให้เกิดประโยชน์มากที่สุดคือห่างกันหนึ่งชั่วโมงนะคะทานคาราพาสาพัสนะไปแล้วหนึ่งชั่วโมงแล้วค่อยตามด้วยยาคุมค่ะทานคาราพัสก่อนค่ะเป็นไงคะพี่เจียบค่ะวันนี้โอ้เต็มอิ่มเเต็มอิ่มกับปัญหาหลายๆหลายๆคำถามที่ข้องใจ โชรเข้ามาพี่เนี่ยรับสายตลอดตอนนีคงจะให้หลายคนเด้ประจ่างประจ่างนะใช่ค่ะเอาละค่ะวันนี้นะคะเวลาก็หมดลงแล้วนะคะก็ต้องขอขอบคุณด้วยนะคะสําหรับผู้เชี่ยวชาญและผลิตภัณฑ์ของเราค่ะคุณปิวปรียากรค่ะขอขรบคุณค่ะแล้วก็ต้องขอกราบขอพรบคุณด้วยนะคะท่านรองประธานบริษัทสตาร์ันชัยจำกัดค่ะคุณเจี๊ยบพัชดาพรสีแก่นั่นเองค่ะขอขรบคุณค่ะ เอาละค่ะคุณผู้ชมคะวันนี้เวลาหมดลงแล้วนะคะเจอกันได้ใหม่ค่ะวันนี้เรา3คนต้องขอตัวลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ